สวัสดีครับบอลนี่ครับผม
สบายดีสตรามจ้า
คลิปนี้มาเจอกันก่อนเดินทางกลับสปปลาวครับผม พรุ่งนี้เราก็จะเดินทางกลับลาวแล้วนะครับ วันนี้ก็เลย พาสาวดำมาซื้อของนะครับ
จ้า
ก็จะมาซื้อของเข้าครัวนั่นแหละนะครับ เพราะว่า เครื่องอยู่เครื่องใช้ในครัวนะ นำเข้าจากไทยทั้งหมดอยู่แล้วนะน้ำปลา น้ำมัน ผงชูรสรสดีนำเข้าจากไทยหมดนะครับ
จ้า
ก็เราซื้ออยู่ไทยดีกว่า จะได้ถูกกว่านะครับ ก็เลยมาลองหาซื้อของก่อนที่จะเดินทางกลับพรุ่งนี้นะครับ ก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันพักผ่อนอยู่แล้วกันเนาะ
จ้า
วันนี้ก็เลยชวนมา เลาะกระต่ายป่าคาเฟ่ก่อน
เอาอีกแล้ว มาอีกแล้ว
ติดหนี้มาหลาย อี พี แล้วล่ะสารามอยากมาถ่ายรูป หลายรอบแล้วมารอบก่อนก็โอ้กระต่ายคาเฟ่ปิดพอดีวันนี้ก็เลยมาตั้งแต่ สิบเอ็ดโมง
จ้า
เขาปิด ห้าโมงวันนี้นะ
อ๋อ
แมน เดี๋ยวพามาเลาะถ่ายรูปชิวๆแล้วก็มาหาตกปลา สักสิบยี่สิบนาที ค่อยเดินทางกลับแล้วก็ไปแวะซื้อของที่อำเภอโคกศรีนะครับ คลิปพักผ่อนกันแล้วกันวันนี้นะครับ วันนี้ไม่เอ็ดเวียกเด้อพักผ่อนเพราะว่าต้องขับรถยาวไกลพรุ่งนี้เช้านะครับ ตอนนี้ก็มาถึงอ่างเก็บน้ำห้วยก้านเหลืองแล้วล่ะนะครับ มาถึงห้วยก้านเหลืองแล้ว มีคนตกปลาอยู่บ่ ไม่เคยมาตอนเที่ยงเลยครับอ่างนี้นะ มาแต่ตอนค่ำ รู้สึกว่าเขากำลังลงดินใหม่นะครับ
ไปได้อยู่บ่ล่ะ
น่าจะได้อยู่
เอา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 
<laughs> บ่ได้ค่อยกลับ
ป้ามื้อนี้วิวคือดีแต่น้อมื้อนี้น้อ
โอ้โหมีเรือตกปลาด้วยครับ
นั่น
น่าจะตีปลากระสูบไหมนะ
โอ้โห
โอ้นะครับ เรือติดเครื่องยนต์ หมายนี่นะมีปลาชะโดแล้วก็ปลากระสูบเยอะมากวันนี้เคยมาเจอครั้งหนึ่งตอนที่จะไปกระต่ายป่าล่ะ
จ้ะ
แล้วก็บ่ได้ไปในวันนั้นเนาะฝนตกนะครับ โอ้ตีปลาชะโดด้วยนะ มาอยู่บ่ครับ โอ้มันตีปลากระสูบ ครับใช่ปะ มาจอดดูก่อนมะ เห็นคนตกปลาแล้วอยากดูครับผม ว่าบรรยากาศดีเรื่องวันนี้ ไม่ค่อยแดดเท่าไหร่นะครับ อ๋อ
ป๊าดมาเจอ เอฟ ซี บ่นี่บ่ละนี่
ครับสวัสดีครับเพื่อนบอกว่าชมคลิปอยู่
<laughs>
มาอยู่บ่ครับ อ๋อหากมา
โอ้แต่
ผมมารบก่อนตอนฝนตกน้ำปลาสูบเต็มเลย แต่มันบอกกินเหยื่อครับมัน เมื่อกี้มาเจอแฟนตัวยงครับผมเพิ่นบอกว่าดูคลิปบอลนี่ตลอดเด้อว่ะ
โอ้
ชอบตกปลาคือกัน
จ้ะ
เมื่อกี้สอบถามข้อมูลอยู่แกบอกว่าเอ่อหมายนี่นะปลาเยอะ
อ๋อ
แต่บางวันมันก็กัดเหยื่อบางวันก็บ่กัด
จ้ะ
อ่าก็อยากมีเรือคือข้าเจ้าเนาะคักปันยัง
<laughs> เบิ่งผู้บ่แม่นเพิ่นหมานปะติโทบ่หั้น
ขึ้นสามคนเลยโอ้คักแค่เนาะ
บ่ละนี่บ่ได้ถือเบ็ดมาบ่
ถือมาอยู่
ไปแล้วแม่หั่น
เดี๋ยวดูแกก่อนว่าจะหมานหรือเปล่า
<laughs>
ให้เขาหมานก่อนค่อยลงไปปลากัดเหยื่อ
น้ำบ่นิ่งเด้อมื้อนี้เด้อเบิ่งพู้น้ำติงทวนๆอยู่
โอ้ยน้ำเขาเจ้าขี่เรือ
อ๋อ
ไปพร้อมหรือยัง
พร้อม
เดี๋ยวกลัวกระต่ายป่าปิดอีกครับผม
มาทุกครั้งก็บ่ได้ไปทุกครั้ง
<laughs> เป้าหมายก็คืออยากมานั่งชมวิวตรงนี้แหละนะครับแล้วก็มานั่งดูธรรมชาติ
จ้ะ
กระต่ายป่าคาเฟ่อยู่พูดนะครับผมต้องขับรถเข้าไปอีกประมาณ ห้าหก กิโลนี่แหละ
จ้ะ
อยู่ตีนเขาพุ่นละนะครับไปวันนี้มีหลายเวียกเด้อนะครับต้องกลับไปเตรียมของที่บ้านอีกพรุ่งนี้เดินทางแต่เช้าครับผมเอาเอาพี่เสือเป็นอะไรเนาะอย่านะครับพรุ่งนี้เดินทางเด้อเดี๋ยวกลับออกมาก่อนค่อยเอ่อตีเบ็ดนะครับคันไม้คันมืออยู่รอบนี้ก็จะเอาเบ็ดกลับลาวด้วยเด้อ
โอ้
อ่ามีหมายตกปลากับไปหมดนะครับเอาออกมาพุ่นละพาคนไปถ่ายรูปก่อนครับถ้าฝนตกในงานเข้าเด้อนี่นะ
ออกมาบ่ได้แน่นอนเบิ่งจากขี้ดินเบิ่งผู้
เอาดินลงมานี่ล้อลื่นแน่นอนนะครับ
ตอนนี้ก็เข้ามาสวนยางแล้วเด้อจ้าเพราะว่าทางไปกระต่ายป่านี่มีตั้งแต่สวนยางเขาเจ้าเพราะว่าบ้านอันนี้เขาเจ้าเฮ็ดสวนยางกระดักกระดออีหลีเด้หลายเลยแหละจ้ะ
เข้าไปในสวนยางอีกห้ากิโลนะครับ อุ้ยอุ้ย อันนี้คือทางมาคาเฟ่นะครับ คาเฟ่ชื่อดังแห่งเมืองนาเกนะครับ
<laughs>
เมืองอำเภอนาเก <laughs> นี่ทางไปคาเฟ่ คลาสสิกมากนะครับ ต้องเป็นสายลุยเด้อมาเส้นนี้ อีกหนึ่งกิโลครับผม
ตอนนี้สาวตาดำก็กำลังลุ้นอยู่เด้อจ้าใกล้สิฮอดแล้วล่ะลุ้นว่าจะได้อันเขาไปถ่ายรูปอยู่บ่เพราะว่ามาจอบกระต่ายป่านี่บ่แม่นรอบนี้รอบที่ห้าแล้วบ่
<laughs> รอบที่สามที่สี่นี่แหละ
<laughs> เปิดบ่น้อเปิดบ่น้อ
เคยพาสาวดำมาครั้งแรกตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ
จ้า
สมัยเดินทางมาไทยใหม่ๆมากับอาจารย์เติงนี่แหละ ถ้าจำไม่ผิดนะ
จ้า
มาแค่รอบนั้นแหละ นอกนั้นก็ มาทีไรก็ปิดทุกทีนะครับ เปิดครับผม
แม่นบ่
<laughs> ถ้าปิดแกจะติดป้ายไว้ตรงนี้
อ๋อ
นี่เปิดแน่นอน
อยู่ไสล่ะ หึ แม่นอยู่บ่นี่บ่แม่นหลงทางแล้วบ่
<laughs> อันนี้ขับรถ กลางสวนยางเลยนะนี่นะ นี่ซ้ายขวาซ้ายขวาด้วย เชิด มาถึงแล้วครับผม
ในที่สุดสาวตาดำก็ได้มาจนได้เด้อจ้า
บรรยากาศดีมาก
แม่น
วันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับไป
อุ๊ย
วันนี้เลาะเที่ยวก่อนกลับลาวครับผม มื้ออื่นก็ ถึงสปป.ลาวแน่นอนนะครับ
มื้ออื่นกลับไปเที่ยวอยู่สะหวันนะเขต
โอ้ ไปหากินซินดาดอยู่สวรรณเขตนะมื้ออื่นเนาะ
จ้า
ไปสั่งน้ำก่อนแล้วค่อยหา ที่นั่งชมวิวนะครับ
ว้าว
เมื่อกี้ก็สั่งเมนูเรียบร้อยครับผม เป็นไงบรรยากาศ
บรรยากาศดีขนาดเงียบคักอีหลีเด้อ คันเพิ่นบ่เปิดเพลงนี่แฮ่งเงียบ
เป็นคาเฟ่ที่ เอ่อเข้ามาในป่าเกือบสามกิโลนะครับ แล้วก็มี
จ้ะ
ร่องน้ำธรรมชาตินะครับนี่ ก็จะไหลไป อ่างเก็บน้ำห้วยกันเหลืองนะครับ พายเรือก็ได้เด้อ
อู้
มีเรือให้พายด้วยนะครับ
ป๊าดโตเป็นตาไปพายอยู่บ่สตดำแฮ่งลอยน้ำบ่เป็นเด้
อันนี้กระต่ายป่าแคมปิ้งนะครับ สามารถมานอนกลางเต็นท์ได้ ตรงนี้ขาดอย่างเดียวนะครับ สัญญาณโทรศัพท์ไม่มีนะ
อ๋อ
นี่ก็มีอยู่ขีดนึง แต่ก็มามาหายหายนะครับ
จ้ะ
ถ้าใครอยากมากางเต็นท์ก็ ประมาณคนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อคนนี่แหละ ด้านในพูดนะครับ บรรยากาศดีเด้อนี่
เบิ่งพู้นั่งอยู่นี่แนมไปฝั่งน่ะเห็นฮอดชาวบ้านเขาเจ้ากรีดยาง
อันนี้ตกปลาได้นะ
<laughs> อ๋อ
เจ้าของร้านบอกว่าถ้าใครเอาเบ็ดมาก็ ตกปลาได้เลยนะครับ เพราะว่าเป็นคลองน้ำธรรมชาติ
จ้ะ ตอนนี้เพิ่นก็กำลังไปเอาน้ำอยู่เด้อจ้า มาเลยมาเลย เบิ่งถนนแหน่เด้อย่างน่ะเดี๋ยวบ่ได้กินเด้อ
ว่าจะมาถ่ายรูปสวยๆ
<laughs>
ใส่รองเท้าแตะมา
ใส่มาดาวมาซ้ำอีก <laughs> ขอบ
<laughs> ลืมใส่รองเท้ามา
ขอบคุณค่ะ
อ้าว วันนี้ขอพักผ่อนกันแล้วกันนะครับ อย่าว่าบารนี่เด้อ เพราะว่าต้องเก็บแรงขับรถกลับพรุ่งนี้นะครับ
จ้ะมื้ออื่นนี่เหยียบร้อยเลยบ่
บริขับรถกลับลาวก็ เอ่อสี่เดือนแล้วนะครับ ต้อง ทำสมาธิเด้อขับรถในลาวนะครับ เพราะว่าเราขับเลนขวา ต้องมีสมาธิตลอดเวลานะครับ
จ้ะเห็นบ่าวรันนี่ไปตลอดแบบนี้ก็มีหลงมีลืมคือกันเด้อขามไปลาวนะสาวตาดำเจิบเอาอยู่ตลอด <laughs>
ถ้าใครอยากรู้ว่า ขับยากไม่ยากลองขับดูที่ลาวนะครับผม
จ้ะ
แบบนี้อธิบายความยาก ให้ฟังก็น่าจะไม่เข้าถึง ครั้งแรกนะใช้ความเร็วประมาณสี่สิบไปลาวนะ
จ้ะ
คือมันขับยากจริงๆนะครับครั้งแรกนะ หลังๆก็ เริ่มง่ายแล้วล่ะแต่ก็มีหลงลืมตลอด
<laughs>
<laughs>
มีลืมบ้างแล้วก็มีแบ้แล่นตัดหน้ารถบ้างมีงัวบ้างเพราะว่าอยู่ประเทศลาวเขาเจ้าจะเลี้ยงสัตว์แบบตามอำเภอใจเลยบ่มีคนมัดเด้นำถนนหนทางนี่เขาเจ้าก็จะปล่อยเลย
บางทีออกมาจากซอยปุ๊บก็อยู่เลนซ้าย สารามได้ตีเอานะครับ ผิดเลนเพิ่นมาประมาณนี้นะ วันนี้ก็เลยพักผ่อนเต็มที่วันนี้ อ้าวบ่มีเปนอนปะ
<laughs>
มีแต่เก้าอี้นั่งเนาะ เงียบมากบ่มีเสียงรถเลย
มื้อนี้บ่มีคนแปลกบ่หรือว่าจั่งใดหรือว่าเขาเจ้ามาช่วงแลงบ่
เขามาช่วงบ่าย อันนี้ช่วงเที่ยง
อ๋อ
คนยังไปหาทานข้าวอยู่ อืมกลมๆอยู่ เอสเปรสโซ่ อ้าว หมดแล้ว
<laughs> ต้องเติมอีกบ่
ไปไปถ่ายรูปบัดนี้ อยากได้มุมไหนเลือกหรือยัง
ยังบ่ได้เลือกเลย
ด้านในก็สวย ส่วนมากคนมาก็จะถ่ายรูปนะครับ กระต่ายป่านี่เขาจะมีมุมถ่ายรูปเยอะมากนะครับ สาวๆที่เหมาะถ่ายรูปนี่แนะนำเลยนะครับ
<laughs>
กระต่ายป่าคาเฟ่อำเภอนาแกนะครับ แต่ขับรถเข้ามาลึกหน่อย แต่บรรยากาศดีนะครับ เดี๋ยวถ่ายรูปให้คนสวยก่อนครับ
ให้สาวตาดำเก๊กรอก่อนเด้อ
ทำท่าวาดหน่อย หนึ่ง สอง สาม เออ หนึ่ง สอง สาม โอ้ สวยมากเลยเนาะ โอ้ บรินี่ก็ถ่ายรูปสวยคือกันเด้อ
<laughs> บ่แม่นคนสวยบ่
ยิงแก้วหน่อย
อุ๊ย <laughs> อยากอายคนเด้บ่ล่ะนี่
หนึ่งสอง สาม โอ้ สวยเด้อนะครับ นี่
ว้าว คืออ้วนแท้ล่ะ
<laughs>
<laughs> ป๊าดบ่ล่ะนี่ถ่ายรูปให้อ้วนๆ เป็นนำมุมกล้องหรือว่าเป็นนำคนน้อ
แม่ถามแน่นอนกลับลาวนี่ ไปกินอะไรมา
<laughs>
ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย โอเค ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง อ้าว ดูรูปก่อน
อยู่ไสอยู่ไส
สวยอยู่บ่
ป๊าด คือสวยแท้ล่ะ
โอ้
โอ้โฮ ฝีมือดีเด้อบ่ล่ะนี่เด้อ
รูปนั่งสมาธิก็มีครับผม
พู้น
นั่งหลับตาก็มี
<laughs>
<laughs>
มีทุกรูป คันเว้าพื้นออกจากบ้านเพิ่นจะถ่ายรูปให้สาวตาดำนะ เป็นร้อยรูปพู้นล่ะ เวลาสาวตาดำเอาไปโพสต์อยู่เพจก็ได้อยู่ประมาณสองรูป <laughs> เพื่อเลือกจ้ะ
เผื่อเลือก เผื่อเลือก เดินทางกลับแล้วครับ
ทั้งเงินเมื่อยทั้งม่วนจักว่าเป็นจั่งใดทั้งร้อนพร้อมเด้อมื้อนี้เด้อสงสัยตื่นเต้น
ได้ถ่ายรูปสมใจแล้ว หลังจากที่สามรอบมาแล้ว
<laughs>
ร้านปิดนะครับ
จ้ะ
วันนี้เปิดเรียบร้อย ถ่ายรูปสมใจแล้วล่ะ ไป
บ่าวรันนี่ได้จักรูป
วันนี้ได้ประมาณ ยี่สิบรูป
สาวตาดำ
แล้วก็เผื่อเลือกอีกได้ประมาณสองรูป เพราะว่าบอลนี่สลามถ่ายรูปให้บอลนี่อ้วนมากครับผม
<laughs> พูดบ่แม่น
รับบ่ได้เลย
บ่แม่นเจ้าของกินหลายบ
ตอน่กินก็ลืมคิดเลยครับพอถ่ายรูปออกมาเหมือนหมูเลย
<laughs>
มาถึงอำเภอโคกศรีแล้วครับผม ได้เวลาซื้อของกลับลาวแล้วครับ ได้ เลือกเลยอยากได้อะไรนะครับ
โอ้
จับจ่ายสายสอย
<laughs>
ซื้อมืออื่นทำบ่ทันนะครับมืออื่นก็เดินทางอย่างเดียว ไป อุ้ยข้างนอกร้อนมาก เอารถเข็นหนึ่งขั้น มาเลย อาจจะซื้อก็ แป้งนัวอยู่ลาวเนาะ
จ้ะ
สำหรับบอกว่าแป้งนัวของลาวแซ่บกว่าคนว่ะ
แม่บ่ชอบเม็ดน้อยเด้
อ๋อมันชอบเม็ดใหญ่
แม่น <laughs> จ้ะ
เอาโบซื้อแต่แป้งนัวนะครับ ซอสน้ำมันหอยน้ำปลา น้ำมันอยู่ไทยเลย
น้ำมันหอย
สี่เดือนแล้วไม่ได้กลับบ้าน
แม็กกี้เอาขวดเล็กเนาะ
เอาเลย
นี่เอาไว้เมื่อกินกับ ไข่เจียว น้ำมันจ้า ว้าว
ขวดใหญ่ไปเลย
กุ๊ก เนี่ย
น้ำจิ้มหมูกระทะครับผม
ขวดเล็กหรือขวดใหญ่
ตามใจเลย
นี่
อ้าวปลาร้าก็ขาดมาได้ด้วยนะครับ
ว้าวแม่บุญล้ำยี่สิบสาม
เอาเลยสามขวดก็ได้
สามขวดเลยบ่
พออยู่บ่
เพราะละจ้ะ
โอเค
สตดำจะมือตำบักหุ่งเด้อนี่
โอ้ กินหลายคนแซ่บเนาะ
<laughs> จ้ะ
เอาแป้งทอดหรือยัง
เอาเรียบร้อย
ร้านบอกว่าอยากกินไก่ทอด เค เอฟ ซี
ป๊าดสตดำจะเห็ดสูตรสตดำนี่แหละให้กิน
โอเค
แต่ว่าสูตรฝั่งไทยนะบูฮูเพิ่นเฮ็ดจังใดเด้
โอ้ขนมครับผม
<laughs>
หลานสาวหลานชาย
จ้ะ
สามคนนะครับ พออยู่บอกขนมนะ
พอแล้วล่ะเพราะว่าแม่เพิ่นกระผางมือให้ตลอดอยู่
อ๋อเอาเนี่ยแซ่บๆเด้อ
จ้า
ยำยำช้างน้อยมีอยู่บ่
น่าจะบ่มีดอกสตดำว่ะ
เพิ่นโทรมาอยู่วันก่อนนะเอายำยำช้างน้อยเนี่ยเด้อ หลานๆก็ดีใจคักนะครับ โทรเช้าโทรเย็นช่วงนี้ วันนี้จะมาวันไหนมาวันไหนอยู่
จะบ่ได้เป็นอันอยู่สตดำน่ะตอนเช้าก็โทรมาปลุกตั้งแต่หกโมงเช้า
ก็ดีใจเนาะ บ่ได้กลับบ้านสี่เดือนเต็มๆนะครับ ได้หรือยัง
กำลังเลาะหาสุดให้ฟ้าใสอยู่
โอ้น
หลานก็บ่ฮู้ว่าใหญ่ปานใดแล้วล่ะ
<laughs> สี่เดือนแล้วนะครับ เอาสีชมพูเด้อเพิ่นว่า
เพิ่นชอบสีชมพูบ่
หลานสาวชอบสีชมพูนะครับ เอาสีนั่นละสวยแล้ว
อันนี้จำซอยกันเด้อสุดนางฟ้าใสบรณีเป็นคนเลือกเพิ่นบอกว่าร้านเพิ่นสิมักแบบนี้ว่าซั่น แบบอื่นนะร้านเพิ่นมีเบิดแล้วเพิ่นว่า
เอานี่ละเอานี่ละ
สิมักอยู่บ่น้อ
ชอบอยู่เอาเลย
<laughs> แบบนี้บ่
สีนี้ละ สีขาวเดี๋ยวมันจะเปื้อน ตอนนี้เต็มรถเข็นแล้วครับผม
น่าจะพอแล้วล่ะ
บ่เปลี่ยนรถเข็นบ่
พอแล้วล่ะจ้า
<laughs> ไป เดี๋ยวแวะซื้อผ้าเช็ดหน้าให้ปู่ก่อนครับ วันก่อนมาเล่นอยู่เถียงนาบรนี่ ผ้าเช็ดหน้าหายแล้วก็ถามหาอยู่จนทุกวันนี้นะครับ
จ้ะ
อ้าวให้เลยสักสี่ผืนนี่ ให้เพื่อนไปใช้เลย เอาทุกสีเด้อ
เอาทุกสีเลยเนาะเลือกไส้เลยเนาะ
ทุกสีไปเลยนะครับ
แบบนี้นุ่ม
ไปน่าจะครบแล้วครับ โอ้ยฝั่งนี้เต็ม <laughs> ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
เอาใส่กระบะเลยบ่ได้บ่
ใส่กระบะเลยบ่ เนาะอีกเก้ากิโลก็ถึงบ้านแล้วครับ
จ้า
หวังว่าจะไม่ได้จ่ายภาษีนะครับ
<laughs>
ได้อยู่ได้อยู่มันเป็นข้าวของเครื่องใช้ ถ้าเราซื้อเยอะนะเขาจะเก็บค่าภาษีนะครับ
แมน
อันนี้ อันนี้เขาก็คิดว่า เราซื้อไปทำกับข้าวนะครับ
จ้า
น้ำมันอะไรก็อย่างละขวด
ซื้อกลับไปได้แต่อย่าซื้อเกิน
ถ้าซื้อเยอะแบบว่าซื้อไปขายนะ ได้เสียค่าภาษีแน่นอนนะครับ ไป ไปวันนี้เสร็จภารกิจครับผม กลับบ้านเตรียมของต่อ เดี๋ยวแวะหาปู่ก่อนครับผม แวะบอกปู่ก่อน ว่าจะเดินทางกลับลาวเด้อ เดี๋ยวเพื่อนถามหานะครับ
จ้ะ เฮ็ดพี่สังอันนั้นคือดูแท้
มีของมาฝาก มาแล้วมาแล้ว
<laughs>
มาโดโด
มาเร็ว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  มาแต่ใส
โอ้ยเอาเลิกไป
โอ้ย
นึกว่าใครเพิ่นว่า
ไม่เลิกไม่วะ
โอ้ย
อ้าวซื้อของมาฝาก
เพิ่นคิดว่ารถลูกชายเพิ่นขนม
ขนม
จ้า
นี่ขอบคุณหลายๆ
อันนี้นะเพะผ้าเสร็จหน้าเห็นจมเห็นถามหาก็เลยซื้อมาให้สามผืนเต็มเต็มเนี่ย
โอ้โหแล้ว
โอ้ย
ไม่หลายเด้อ
จ้า
มื้ออื่นจะกลับลาวแล้วเด้อ
ฮะ
หนึ่งอาทิตย์เด้อ
เฮ็ดหยัง
กลับลาว
กลับลาว
อืม
มื้อมื้อไหนมื้อ
มืออื่น
มื้ออื่น
เออไอ
อย่าถามหาเด้อ
เออไอ
เดี๋ยวจะซื้อของแซบมาฝาก
เออ
เอาอยู่บอกของแซบ
ของแทบเอายามาแล้วยาสูบ
จ้า
ยาสูบ
เออ
ไปไปเทียงไป
อ่า
เออ
อยากได้ยาสูบลาวพุ่นเด้อ
ของแซ่บเพิ่นว่ะ
ผู้เฒ่าผู้แก่ธรรมดาละนะครับ
เออ
ยาสูบเป็นของคู่กันเด้อ
ของนั้นบ่ได้ไปลาวบ่ได้ยา
โอ้ย
น้องแล้ว
เพิ่นบ่นหายาสูบตั้งแต่เดือนที่แล้วพุ่นละนะครับ บ่ซื้อให้กับบ่ได้ ก็ไปซื้อสูบคือเก่านะครับ
ซื้อให้เลยเพิ่นบ่ได้สูบหลาย <laughs>
มันมีมาใช่เลย
จ้ะ
ร่มรื่นเด้อเถียงปู่
สิไปสักมื้อ
ไปหลายมืออยู่คิดฮอดอยู่บ่
เออเออ
คิดฮอดอยู่บ่
อยู่แค่บอก
อยู่เหิงอยู่
เออ
<laughs>
ทีแรกว่าจะชวนปู่ไป เล่นพินซะหน่อย บ่มีเวลาว่างเลยนะครับ เอามาจากลาวเพื่อเด้อ
เออมาจากลาว
แล้วค่อยไปเล่นพินรวมวงกันนะครับ
เออ
เห็นแต่ตีกลองคนเดียวตึ้งชึงตึ้งชึงอยู่
ถูกเศร้าถูกแรง
เพิ่นมีกลองตีเด้อปู่นะ เสียบอยู่บ่
นี่ครับร้านอย่างนี้
โอ
นั่น้
ย
เพิ่นตีหาหลานชายเพิ่นเพราะว่าเถียงหลานชายอยู่ใกล้ๆ
สงสัยอยากรวมวงแล้วล่ะนะครับ มาแต่ลาวพุ่นละ
อืม
ช่วงนี้กับอากาศร้อนร้อน เล่นดนตรีกับบ่ได้เลยนะครับ
<laughs>
เหงื่อไหลไคลย้อย
โดโดอย่าดื้อลูก
สิไปมื้ออื่นแล้ว
เดินทางมื้ออื่นเช้า
อืม
ย่านถามหานะครับ
อืม
ถามหาแน่นอนค่ะบ่มาบอกนะ
บรินี่บ่มาหาสามวันก็ถามหาแล้วนะครับ บรินี่ก็มาหาปู่บ่อยอยู่เด้อแต่บ่ค่อยได้ถ่ายคลิปนะครับ
จ้า
มีกับข้าวก็แวะมาฝากแต่ก็แวะกลับนะครับ
คนเลี้ยงหลานอยู่พุ่นก็คิดฮอด
ไปกลับไปแล้วบัดนี้ อีกอาทิตย์หนึ่งเจอกัน เดี๋ยวของมาฝาก อยู่กับปู่เด้อโดโดเด้อ
<laughs>
ก็จะเลาะทางโดโดค่ะ
โดโดขี้ดื้อเฮ้ย อย่าลืมเด้อขนมหันเด้อกับผ้าแพรเสร็จหนาเด้อ อย่าไปหาตากแดดดุร้ายอยู่กะ ความดุคันอยู่หน้าแล้วก็พูนไปหาเอางัวไปเลี้ยงอยู่พูนละหนาทางพูนเลย
เลี้ยงวัวเด้อปู่นะ
<laughs> สตดามเว้าหยอกเพิ่นว่าสิกลับลาวโดนไปเผานอนนาให้แน่เด้อเพิ่นบอกว่า อันให้อันพ่อปู่สตดามมาเผาเพิ่นเป็นห่วงงัวเพิ่นเพิ่นบ่ได้ไปเผาให้ได้บ่ละนี่
วัวสามตัวเพิ่นเด้อ
ไม่มาบ้าบอกบ่แม่น
<laughs> ไปบัดนี้กลับแล้ว มาเตรียมของก่อน
ไป
ไม่ก็ไปบ้าน
ไปเก็บของลงบัดนี้ แล้วก็เก็บใส่กล่องอย่างดีเด้อ ของฝากก็เก็บตั้งแต่สองวันที่แล้วแล้วล่ะนะครับ
จ้า
นี่อันนี้ให้ร้าน โอ้ยของเล่นนี้ขาดบ่ได้นะครับ
<laughs>
ไปถึงลาวจอดรถปุ๊บก็ถามหาปั๊บนะครับ ชุดสวยล่ะ
สุดสวยก็อยู่นี่ละจ้านี่
โอเค โอเคครับผมคลิปนี้ก็ น่าจะมีเพียงประมาณนี้เนาะคลิปหน้าก็น่าจะเจอกันที่สปป.ลาวนะครับวันนี้ก็จะถ่ายบรรยากาศ ที่ลาวให้ชมหลังจากที่สอบถามมาเยอะว่าวันไหนจะกลับลาววันไหนจะกลับลาวนะครับ มื้ออื่นเจอกันแน่นอนที่สปป.ลาวนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
สบายดีจ้า
เอ้ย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 
ไปเร็ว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  เร็ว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 